หนานชูไงทำเป็นงงแหม
หนันชูเหรอ
เออ
เรื่องไหน
ฉันแค่อยากถามว่า นายน่ะคิดอะไรกับหนานชู อยู่ใช่ป่ะเนี่ยฮะ
จะคิดอะไรแล้ว
โธ่เอ้ยพ่อณเดชน์เอ้ยอาการนายนะออกขนาดนี้ยังไม่ยอมรับอีกเหรอว่าชอบเขาอะ
นายถามฉันว่าเธอเป็นคนยังไงทำไมวกมาอีกแล้ว
เอ๊ะ ถ้าพวกนายคบกันจริงๆแล้วก็คงเป็นเรื่องน่ายินดีสุดๆของสถานีเราเลยอะนะว่าไหมล่ะ
พอเลย
น่ะฉันยิ่งต้องเป็นห่วงทุกคนที่นี่ฉันห่วงหมดเลยรู้ไหม นายดูนะตอนนี้น่ะมีปัญหาเรื่องความรักของวัยรุ่นอายุมากเป็นปัญหาที่พบมากในสังคมเลยยิ่งอาชีพอย่างเราด้วยเนี่ยยิ่งหาคู่ยากใหญ่เลย ดูนะฉันเป็นครูฝึกด้วยฉันไม่ร้อนใจไม่เป็นห่วงแล้วใครจะห่วงแล้ว
แล้วทำไมนายไม่เป็นห่วงตัวนายเองบ้างอะ
ฉันก็ต้องจัดการเรื่องของพวกนายให้เรียบร้อยก่อนคิดเรื่องของตัวเองสิใครให้ฉันเป็นครูฝึกแล้วระดับหัวหน้านะจะบอกให้
คุยเรื่องฉันตั้งนานฉันก็ต้องถามนายบ้างนะ
เออ
นายมีหรือเปล่า
จะ เฮ้ยฉันไม่มีหรอก
มีหรือเปล่า
ไม่มี
เฮ้ยดูท่าทีนายต้องมีแน่จิ้นเก่งนักนะเราเนี่ยฮะมีไหมมีหรือเปล่าฮะ
ก็บอกว่าไม่มีโถเซาซี่อยู่นั่นน่ะเอ้ย โถ ไม่มี ไม่มีอย่าอย่าพูดละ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 โอ้เจ็บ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 โอ้โอ้
จิ้นกับใครบ้างไหมเราอะ ว่ามาสิ
โอ้ฉันโอ้ม้ามแตกแล้วมั้งเนี่ยโอ้โอ้ โอ้ คือฉันฉันจุกอะ จุกอยู่เลยอะพูดดีไหมเนี่ย เออ
รีบพูดสิ
เฮ้ยโถถ้าจะให้บอกว่ามีมันก็ จัดว่ามีอยู่แหละ นายก็น่าจะรู้นี่
ฉันรู้ด้วยเหรอ
ก็ก่อนเราออกทำภารกิจนายก็ได้ยินอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นายได้ยินอย่าไก่สิ
ใครอะ
นายอย่าทำเป็นสมองมึนได้ไหมจำไม่ได้เหรอทุกครั้งเลย
นี่จิ้นกับสายดับเพลิงป่ะเนี่ย
โอ้คิดได้นะ ตึบเลย
ถนนเหอผิง เกิดเหตุรถชนที่ถนนตงซาน รถชนสองคัน ติดในรถหนึ่งคน
ศูนย์บัญชาการศูนย์บัญชาการเหอผิงรับทราบนำรถออกสามคันสิบหกนายหัวหน้าทีมหยางเจิ้นกัง
รับทราบครูฝึกหยาง ดูแลตัวเองด้วย กลับอย่างปลอดภัย
โอ้โห อืม <laughs> แม่ชอบเสียงตามสายก็ไม่บอกนะเราเนี่ย
จุๆไว้เลยนะ
นายนี่ล้ำหน้าจริงๆเนอะ เออครูฝึกหยาง
แต่นายนั่นแหละฮะ ตอนนี้โอกาสดีมาวางอยู่ตรงหน้าได้เห็นหน้ากันทุกวันต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้รุกหน่อยดิเพื่อนเอ้ยอย่าให้สอนเยอะเข้าใจไหม รุกคืบ
ถ้าทางไม่เอาไหนของนายฉันจะบอกให้นะ ไม่มีทาง ได้สมหวังหรอก
นายก็ไก่อ่อนของนายไปเถอะ ไม่ได้เรื่องเลยต้องให้สอนเถอะ
ชอบเสียงเหรอเนี่ยโอ้โหใช้ได้นะ ถนนเหอพิงศูนย์ทราบแล้วเปลี่ยน
โอ้โหเสียงเธอหวานเจี๊ยบนี่
<laughs> เออ
เขา